ปิ้งดีกว่าเนาะ <laughs> โอ๊ย ธันวา เป็นอะไรของแกเนี่ย แล้วนายแกจะไปไหนอะ ไม่ได้ยินที่ฉันพูดหรือไง โอ๊ย เดี๋ยว แกสองคนไปรอฉันบนรถก่อนนะ เดี๋ยวฉันกลับมา ธันวา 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 ไม่ได้ยินเหรอ ธันวา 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 แกเป็นอะไรของแกเนี่ย แล้วนี่จะไปไหน
เราเลิกกันเถอะ